คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายเล่นพ่อล่อแม่เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีการ spoil คันโตที่ 8 ในด่านที่ 30สำหรับเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เพราะงั้นสำหรับใครที่ไม่อยากจะถูก spoil ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะฮะ ส่วนเรื่องคำหยาบนี่ก็คนที่ไม่โอเคก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้แล้วก็ไปดูคลิปอื่นได้นะฮะ เพราะผมไม่อยากมีดราม่าครับ ก็เพราะว่าผมนั้นเตือนไปแล้วไม่อยากจะพูดอะไรมาก วันนี้เจ็บคอเข้าใจไหม เพราะงั้นช่วยดูกันแบบมีอรรถรสด้วย
นามของฉัน Lei Heng คาโปแห่งนิ้วโป้ง1 ใน 10ดาบแห่งบูรพาทิศตะวันออก เตรียมตัวรับดาบของฉันให้เต็มกำลังได้เลย เฮ้ เฮ้ เฮีย ยะ ฮะ เฮีย เฮ้ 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 อีเย ฮะ ยะ พวกแกนี่มันไม่เลวเลยนี่หว่าเอาให้มันคุ้มค่ากับกระสุนของฉันหน่อย เฮ้ เฮ้ หายะหายะ ฮะ ฮะ อืม ยะ เฮีย อืม ฮะ ยะ ไฮ ไฮฮะ ไฮ ครับ เฮ้ยยะ ฮะ ฮะ มองมาทางนี้ดิไอ้หนูนะไม่อยากที่จะหัวขาดกันนะ ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรของพวกแกวะเนี่ยนี่มันไม่ง่ายกันไปหน่อยเหรอฮ่า ฮ่า ฮ่า อียะ ฉันจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่ว่ะอย่ารีบตายกันซะก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะหมดสนุกเอา ฮ่าไม่เอาหน้าพวกแกเหนื่อยกันแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ อียา ให้มันได้แบบนี้สิวะทำให้ฉันรู้สึกเครื่องติดขึ้นมาหน่อย มันต้องทำให้การเต้นรำนี่จบแบบสวยๆหน่อยจริงไหม ฉันจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่ว่าอย่ารีบตายกันซะก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะหมดสนุกเอา เฮ้ เฮ้ ไม่มีใครล่าพยัคฆ์โดยที่ไม่เตรียมตัวโดนมาขย้ำกัดลงนะเว้ยเฮ้ เฮ้ย หายยา เฮ้ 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 ไม่มีใครล่าพยัคฆ์โดยที่ไม่เตรียมตัวโดนมาขย้ำกัดลงนะเว้ย เฮ้ยย่า ฉันดีใจนะที่พวกแกเนี่ยอุตส่าห์ยืนหยัดจนได้มาถึงตอนนี้นี่ได้ แต่โยชิฮิเดะ ถ้าเธอชักดาบเล่มนั้นออกมาเธอก็คงชนะฉันไปนานแล้ว ไอ้แม่เย็ด